ควิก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 กลับมาอีกครั้งหนึ่งตามคำเรียกร้องของเจ๊เองนะจ๊ะกับ Content ที่ถามเร็ว
ตอบเร็ว
ถามเร็ว
มาแล้ว
ถามปุ๊บเร็วเร็วเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
พร้อมนะอาจารย์
พร้อมครับ
เนื่องจากคนนี้เป็นขวัญใจของอาจารย์เลยเพราะนั้นอาจารย์ต้องตอบเลือกให้เขาได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ
ได้ ได้เลย
ว่ากันไปนะ
ครับ
มีนักเตะสองคนมาให้เลือกไปตลอดทาง
ครับผม
คนสุดท้ายนั่นคือยอดพระทูในดวงใจของอาจารย์
ยอดพระทูคืออะไร
ยอดพระทู
พระทู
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 พระ
พระ
ทู
ทู
อ่ารวมกัน
พระทู เสียเวลาหรือเปล่าเนี่ยเอาเข้าเนื้อหาดีกว่า
สกอตแม็กโทมิเน่กับวิตินยา
สกอตแม็กโทมิเน่
สกอตแม็กโทมิเน่กับมาโดโควาซิช
สกอตแม็กโทมิเน่
สกอตแม็กโทมิเน่กับจอจิงโจ้
สกอตแม็กโทมิเน่
สกอตแม็กโทมิเน่กับโรดรี
สกอตแม็กโทมิเน่
สกอตแม็กโทมิเน่กับโดมินิกโซบอส
สกอตแม็กโทมิเน่
สกอตแม็กโทมิเน่กับโท
สกอตแม็กโทมิเน่
โทนี่โครส
สกอตแม็กโทมิเน่ สกอตแม็กโทมิเน่
เควิน ฮาคาน
สเนแม็กโทมิกอตแน่
แน่ฟอร์เลียนแม็กโทมิเน่
สกอตแม็กโทมิเน่นั่นไข่วะนะ
เปดรี
สกอตแม็กโทมิเน่
สกอต
สกอตแม็กโทมิเน่
อ่ะมึงเลือกสกอตแม็กโทมิเน่แหละ
ใช่
ผมรักเขา
คนอื่นที่พูดมาไม่ได้อยู่ในแมนยูไง
อ๋อคุณสนับสนุนเฉพาะคนในแมนยู
ถูกต้องครับ
สกอตแม็กโทมิเน่กับบรูโน่แฟร์นาน
บรูโน่แฟร์นัน
โอเคชัดเจนละ
โอเค
ตามนี้นะโอเคโอเค
ตอนแรกคิดว่าเรื่องออกไงก็เลยไม่รู้กอตแม็กโทมิเน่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 กอตแม็กโทมิเน่
เอาเลือกเข้าดิเอาเอาไว้ดิ
อ๋อ โอเคโอเค
เออเออเออตามนี้นะโอเคอยู่กับพี่ยักษ์น้อยแด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีจ้า
งสวัสดีพี่ยักษ์จ้ะ กับ Content นี้ควิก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 นั่นเองนะจ๊ะ
ลูกค้าปะเนี่ย
ถาม ไม่มี
อ๋อไม่มี
ถามเร็วตอบเร็วถามไวตอบไวถามปุ๊บ
ได้
ตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยว
คุณคุณพาผมมาไปทางนี้แล้วเออ
เขาจะ เขาจะเสียเขาจะเสียความคลาสสิกเพราะกูดีแหละคนแรกเป็นตัวโจทย์ตัวตั้งของเรา เวอร์จิลฟานไดกับราดูดากูชิน
ฟันไดครับ
เวอร์จิลฟานไดกับพี่ทองยานแฟร์ดองเกน
ฟันไดครับ
เวอร์จิลฟานไดกับอเลสซานโดบัสโตนี
ฟันไดครับ
เวอร์จิลฟานไดกับวิลเลียมซาลิบา
ฟันไดครับ
อืมเวอร์จิลฟานไดกับอาเมริกลาป็อก
ฟันไดครับ
เวอร์จิลฟานไดกับมาเนลอาคันชี
ฟันไดครับ
เวอร์จิลฟานไดกับไอ้ก้อนหินจอห์นสโตน
ฟันไดครับ
เวอร์จิลฟานไดกับรูเบนดิอาส
ฟันไดครับ
เวอร์จิลฟานไดกับอันโตนิโอรูดิเกอร์
ฟันไดครับ
และปิดท้ายเวอร์จิลฟานไดกับฮาร์รี่มักวาร์
<laughs>
ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบรู้อยู่แล้ว
ฟันได้ฟันได้
ขอบคุณพี่ยักษ์จ้ะ
โอเคยินดีครับผมขอบคุณมาก
ถามเร็ว
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่าก็กินรสต้มยำแมวเฮ้
อ่าฮะ
ถามเร็ว
ตอบเร็ว
ถามไว
ตอบไว
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อืมปุ๊บปั๊บตายแล้ว
ไม่ใช่สิ
เออรัสมุสฮอยลุนกับมากุสตูราม
มาคุสตูรามแล้วกัน มอยรวมยังไม่ดีอ่ะ
มากุสตูรามกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
เลวาน
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับอาบาโรโมราตา
เลวาน
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับจาลูก้าสกามาก้า
เลวาน
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับ ดูชานวลาโฮวิช
ยังไงก็เลวาน
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับเบนจามินเชสโก
เลวาน
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับอาร์เตมดับบิก
โน่เลวานสิ
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับพี่ว่าวาเววาเวคฮอส
เลวาน
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับแฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคนอยากได้
แฮร์รี่เคน กับคริสเตียโนโรนัลโด
ก็ถ้าถามของหน้าแฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคนนะ
แฮร์รี่เคน
แล้วคุณไม่ชอบคริสเตียโนโรนัลโดเหรอ
ชอบ
ชอบเหรอทำไมคุณไม่เลือกเขาอ่ะ
ชอบ แต่เขาไม่ใช่ของหน้าอาชีพไง
อ๋อเฮ้ยเขาเป็นกองหน้าอาชีพแล้ว
ไม่ไม่เท่าแฮร์รี่เคนหรอก
เอาเหรอแฮร์รี่เคนดีกว่านะ
อ่าแฮร์รี่เคนดีกว่าดิ
โอเคโอเคสรุปสุดท้ายแฮร์รี่เคนแป๊บนึงนะเราตั้งใจว่าเอาฮอยลุนมาเป็นตัวตั้งกะว่ามันได้ไปต่อสามสี่ชื่อ
อ่า
ตกตั้งแต่คนแรก
ข้ามันไม่ดีมันไม่ดี
เดี๋ยวซ่อนแอบนะ
ใช่เดอะพักพิง
เออ เดี๋ยวพักบินเดี๋ยวพักบินเออเอ้าฝากติดตามพี่อ้นด้วยแฟนผีไร้ขนทุกแพลตฟอร์ม
ครับ
นะแล้วก็เป็นอ้นเนนาด้วยเดี๋ยวนี้
ฮะ
อุ้ย
อุ้ย
ใช่เปล่าอ้นเนนาเปล่า
เป็นแขกรับเชิญถาวร
อ๋อ
ฮะ
แขกรับเชิญถาวรฟังแปลกๆเว้ย
ใช่คือเป็นแขกรับเชิญทุกเทปอะแต่ก็อยู่ไปตลอด
อ๋อ โอเคโอเคแฟนผีไร้ขนโอ้เดอะบอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยมาจากพี่จ๋า ควิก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 
สกอตแม็กโทมิเน
ไอ้สัตว์ของมึงจบแล้ว
เลยไปแล้วเออ
นี่รออยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย
มีนักเตะให้เลือก
สกอตแม็กทอมของมัน
ใช่ มีนักเตะสกอตแบ็กโทมิ
สวัสดีครับ ยางของมัน
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน จอร์จินโย
แม่งเลือกยากว่ะเอาเทนก็ได้อะ
เทรนต์โรเบิร์ตอันดิช
นี่คือกองกลางใช่ไหมหูแม่งเยอรมันฟอร์มดีฮะเทนหรือกัน
กองกลาง เออ เทรนต์โยซิปสตานิซิช
ตัวยืมอ่ะเอาเทนหรือกันอย่างน้อยก็แบบว่าเออปีที่ผ่านมาอยู่กับลิเวอร์พูล
อืมโอเคโอ เทรนต์กับดานี่กาบาจาว
ที่ยิงนัดชิงแชมเปี้ยนลีก
นั่นน่ะตัวหลักสเปนน่ะแล้วก็ยิงในสเปนในยูโรด้วยเออ
ยิงในยูโรแล้วด้วย เอาเทนก่อนหรือกันนะ
โอเคโอเคมันฝืนใจเหมือนกันนะแต่มันดูภาพกว้างอะนะ
ครับ เออ
เทรนต์กับกานิชาก้า
โอ้ย man of the match
นี่แชมป์เลเวอร์แชมป์กับเลเวอร์ด้วยอืม
มึงไล่พ่ายไงเออก็ในเมื่อเขาไล่พ่ายอ่ะ
เออ
เทนหรือกัน
เทรนต์กับเชอร์มี่ฟิมปง
รัฐภูมิทำใจ
ใช่ใช่ใช่
ปุ่มแบ็คขวามาแรงแต่ว่ายังไม่ได้ลงเล่นเลย
เออ เออจริง
ถูกไหม
เพราะงั้นไม่มีบทบาทแล้วทั้งนี้ตัดออก
ก็ต้องเทรนไว้ก่อนครับ
อันนี้ชัดเจนนี่ชัดเจนเทรนต์กับโจวานนี่ดิลอเรนโซโอ้นี่แบ็คขวาที่ชาติอิตาลี
แต่ว่า วันก่อนนี่ก็มีปัญหาในการรับมือกับทีมชาติสเปนไง
อันนี้เห็นด้วย
ฉะนั้นก็ขอเลือกเทรนก่อนเลยกันนะครับเป็น new คาวินฟิลิปของแกเรธ
โอเคโอเค
เซาเกต
อ๋อ กูว่าเป็นเป็น original เทรนต์ดีกว่าถ้าอย่างเงี้ยเทรนต์กับจูสเดอะห้างทองกุนเด้
อ๋อแบ็คขวาฝรั่งเศส
ใช่
เกมรุกเทนเด่นกว่าเอาเทนเลยกัน
โอเคโอเคเทรนต์กับอาเดียงลูกแม่ลาบิโอ
อ๋อติดแม่
ลูกแม่
ขอเทนเลยกันมี killer pass
โอเคโอเคอันนี้ก็ฟังได้เทรนต์กับยอชัวคิมิชอันนี้ทั้งแบ็คขวาทั้ง
กองกลางเหมือนกันเลย
กองกลางเลยคือ คือเป็นคนแรกๆของโลกเลยต่อจากฟิลิปลามมาก็คิมิชเลย
เอาเทนเลยกันนะ
ก็เข้าใจได้ปิดท้ายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลยเสาตรงก็แล้วกันดาโลอชหอยชิบหายเนี่ยเลือกยากนี่เลือกยากเลย
อันนี้ยากสุดเลย
นี่เลือกยากเลยไอ้คนอื่นยังแบบเทรนต์เหนืออันนี้นี่คือแบบ
เพราะว่าดาโลวันนั้นก็ โดนเปลี่ยนด้วย
อืมใช่
เทนก็โดนเปลี่ยนเหมือนกัน
ใช่ใช่
เอาเดี๋ยวถ้าข้างนี้ชนะเอาเทน
อืมโอเค
ข้างนี้ชนะเอาดาโล
อ่าอย่างนี้แฟร์อย่างนี้แฟร์เป่า
เอ้ยบอกยิงชุบ
อ่าชุบ
ชุบ ชุบ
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 ชุบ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 
ชุบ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 ปีดูชุบชุบปีดู
ลาลาลา ลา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 ชุบปีดู
โว้โอ โอโอ ชนะกี่โมง
<laughs> ก็ถ้าแกเอาเทนมาเปิดคนดูรู้คำตอบแต่แรกอยู่แล้ว เออ
โอเคขอบคุณด้วยสำหรับรายการของเราควิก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 
นี่ ถามทำไมเนี่ยตั้งแต่ไอ้แม็กโทมิเนมาเทนเนี่ยได้อะไรมั่ง
แล้วดูแม็กโทมิเน ไม่ใช่บ้านเรา
สกอตแม็กโทมิเน
ไอ้สัตว์เลยสกอตแม็กโทมิเนกับเทน
เออ เออ
สกอตแม็กโทมิเน
อ่าเทนกับสกอตแม็กโทมิเน
สกอตแม็กโทมิเน
เฮ้ย
เอออ่ะตามนี้แหละนะเฮฮาไปกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำด้านหน้าตรงนี้พระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะสามสองหนึ่งไปเว้ย
ก็เอาที่ ใช่ ครับผม ไปเว้ย
สกอตแม็กโทมิเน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 แม็กโทมิเนสกอตแม็กโทมิเน
โท เรื่อง
สกอตแม็กโทมิเนของมัน